What is this called again, baby?
Erntedankfest.
ส่ง ว่าเราไปเทศกาลนะคะ ส่วนตรงกลางก็คือเป็นเด็กหรือเป็นไม้นะคะ แล้วก็ส่วนซ้าย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง On's the way อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะออนพาไปดูงาน What is this called again, baby?
Erntedankfest.
Erntedankfest นะคะ ก็คือเป็นการขอบคุณพืชผักสวนครัวนะคะ ของชาวสวนชาวนานะคะ มีเทศกาลอย่างนี้ทุกๆปีนะคะ ก็ไปชมกันเลยนะคะว่าจะเป็นไง มาค่ะ เรามาเริ่มเตรียมตัวกันเลยนะคะ เพราะว่า เราเหลือเวลาอีกไม่นานนะคะ
เทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลที่อ่าอย่างที่บอกไปไม่ใช่เป็น Oktoberfest นะคะมันบอกว่าไม่มีทุกเมืองนะคะ จะมีเป็นบางเมืองแล้วก็เมืองนี้ก็จะมีทุกปีเลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนแบบเทศกาลเหมือนคือช่วงช่วงเดือนตุลานะคะ ก็คือเหมือนเป็นแบบสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็คือเหมือนเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็คือผลไม้ผักเผือกอะไรก็จะเริ่มตายก็คือเก็บเกี่ยวไม่ได้ก็คือเขาเหมือนว่าขอบคุณที่เหมือนปีที่ผ่านมานะคะ ให้ให้ได้เขาได้มีการเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ปีต่อไปเขาก็จะทำผลผลิตได้นะคะ ก็คือขอบคุณผักพืชผักผลไม้พื้นดินอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการ เดินขบวนพาเหรดกันนะคะ ซึ่งขบวนพาเหรดจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงไม่ถึงสิใกล้ละคือต้องรีบนะคะเพราะว่าตื่นสาย ก็นั่นแหละค่ะก็จะมีการเดินขบวนต่างๆ ของแต่ละชมรมเขาก็จะแบบจัดพาเหรดมาแข่งกันนะคะ ก็เดี๋ยวออนจะพาไปชมดูว่าเป็นยังไง เราแต่งแบบง่ายๆเร็วๆปกติคือไม่ค่อยได้แต่งหน้า เพราะว่าอยู่เยอรมันมาคือแบบว่า เขาไม่ค่อยแต่งหน้ากันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบธรรมชาติ คือถ้าทุกคนได้ยินเสียงอะไรข้างหลังคือแบบตอนนี้คือเขากำลังแบบเตรียมตัวแล้วนะคะ ก็คือขบวนเนี่ยเริ่มมาจัดเรียงกันแล้ว แต่ว่าขบวนจะเริ่มเดินก็คือประมาณบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้คือเที่ยงนิดๆแล้วนะคะเขาเริ่มจัดขบวนกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมง ซึ่งหลังจากเดินขบวนแล้วนะคะ เขาก็จะเดินกันไปที่เป็นบ้านงานเหรอเขาเรียกอะไรอะ เป็นที่เขาจัดงานนะคะ ก็คือมีของเล่นของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถบัมป์ดื่มกินอะไรกันปาร์ตี้สังสรรค์กัน เสียงรถไถนะคะไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรกล้องไหมแบบ เริ่ม ลุคนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันแล้วมาดูกันนะคะว่า
เจ๊มาแล้วนะคะ อันนี้คือสั่งเพิ่งสั่งมาเมื่อวานมาถึงเมื่อวานเลยนะ ชุดเป็นไงบ้าง สาวเยอรมันนะคะ คือบางคนก็จะเปิดโชว์เนินอกนะคะ เพื่อความเซ็กซี่อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็รู้หรือไม่นะคะ การผูกโบของผ้าตัวนี้นะคะ จะผูกนี้เนาะ ไปทางขวาของเรานะคะ ก็คือแต่งงานแล้ว ส่วนตรงกลางก็คือเป็นเด็กหรือเป็นม่ายนะคะ แล้วก็ส่วนซ้ายมือก็คือตรงเนี้ย ก็คือโสด เวลาเราไปเทศกาลนะคะ เขาจะได้เห็นว่าอ๋อ คนนี้โสดนะคะ เขาจะได้เข้ามาคุยถูกเนาะเป็นการแบบอ่อยทางอ้อมของที่นี่นะคะ ส่วนเรา ตามธรรมเนียมค่ะ ต้องผูกทางขวามือของเรานะคะ ก็คือแต่งงานแล้วนะคะ ไม่งั้นสามีที่ไปด้วยนะคะ จะตีหัวเอานะคะ อะไรประมาณนี้ เป็นไงบ้าง How was it? <laughs> แต่ละบ้านนะคะก็จะตกแต่งนะคะ ตามบ้านอย่างนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานแล้วนะคะ อีกประมาณสิบ สิบห้านาที เดี๋ยวเดินขบวนก็จะน่าจะเริ่มเดินแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบลาน มีแบบเบียร์ มีอาหาร มีไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้ามืดมาก คนเยอะ
So where we come is the center of the town. Of course, most people collect there.
อืม <laughs> So cute. But I have to blur her face, right? Mm.
Sit there in the behind the tracker. The son of our neighbor.
Now they now comes the cool. They played like uh, funny songs. They played like from Jungle Book. Do you know Jungle Book? The Jungle Book from Disney? They played this stuff and like funny music to, for, the, for dancing. And with the shoes, they make the rhythm also. It's it's children. Children.
Maybe there.
Hm? Weiß nicht, wo das lang ist, keine Ahnung.
Huh?
Vielleicht, vielleicht sind die auch da vorne in der Kurve.
อันนี้ทำไวน์นะคะ องุ่น ได้เบียร์มาดื่มฟรีนะคะ
Ja. Wollten, äh, wollten Randolph und Mechthild nicht auch kommen? Randolph und Mechthild wollten die nicht auch kommen? Hat die nicht mit dir gesprochen?
Nee, die haben äh, der äh, Gartenaktion war.
คนเยอะมาก อันนี้ station อาหารนะคะ อืม
Da fehlt einer.
อันนี้คืออาหารที่แบบเขากินกัน เยอรมัน sausage กับแกงกะหรี่ You can order that.
Ja, but I say, that's the only thing I would do. I have to wash already. Äh, Kräut, Kräuterwurst.
เกมปาป๋องนะคะ เหมือนบ้านเรา สามลูก สองร้อยบาท นี่คนก็มาดื่มเบียร์กันนะคะ อันนี้นะคะ วัยรุ่นถ้าใครชอบกันนะคะ เขาก็จะมาเขียนในตัวเนี้ยให้กัน เป็นชื่อแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
Like for children.
It Good. ค่ะหลังจากที่ทุกคนรับชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ